เก็บไปหนึ่งเก็บไปอีกหนึ่ง
ไม่ไหวก็ต้องไหว
Cameraman ไหวไหมเอ้ย โอ้ยไม่ได้เลย เอ้ยไม่นะ โอ้ยรีบโดนเร็วรีบลงรีบลงรีบลงเอ้ยเกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะหนึ่ง ตายแล้ว ด้านล่างนี้มัน โอ้ทำโลกแบบย่อๆเลยนะเนี่ย
ออกไปคาเมล่า
ขอบคุณนะเฮ้ย ดิวไหม ไปเดี๋ยวฉันมาช่วย ลงมาเร็วลงมาเร็ว
ช่วยหน่อยเพื่อน
เกือบแล้วอ้า
ขอบคุณนะ
ระเบิดอีกแล้ว อะไรนะ ขอหน่อยก็แล้วกัน อะไรวะไม่นะใช่ท่านทีวีแมนเหรอ ไม่ใช่ ตัวตลกแล้วเนี่ย
ฮ่าฮ่าฉันมีเซอร์ไพรส์สำหรับแก อ่า
โอเค ว้าวสนุกมากเลยว้าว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 สนุกไม่หนุกเลยเพื่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า เซอร์ไพรส์ของแกก็คือนี่ไง
บอกแล้วอย่าไปตลกให้มันไง
แกไม่ตายซะ
ฉันว่าแล้วหนีดีกว่า เกือบโดนแล้วไหมล่ะ อย่าเข้ามา SKBD นั่นละเกียรติไอ้หน้าส้น ไอ้ส้น
ตายไปซะ
SKBD ระวังด้านหลังด้วยล่ะ ตายซะ อีกอันหนึ่งที่แกต้องเอา ไม่นะ โอ้ลัดเอ้ยไททันคาเมล่าไหมโอ้ใช่เยอะแล้วนะเนี่ย เฮ้ย
กำลังก่อกู้ร่างของไททันดิวแมน
ก่อกู้ร่างไททันดิวแมนมาได้แล้วสินะ ฮะ โอเคเราไปเสริมฝั่งนู้นก่อน แล้ว ตรงนี้ล่ะ เอาไงดีล่ะ
อ่าฮะเอาหมวกมานี่เลย อ่ะ เหมือนไม่มีใครกลัวตัวตลกนะ อ่าฮะ ในเช้าค่ำคืนนี้
หวัดดีเพื่อน ไม่ได้เจอกันนานเลยนี่
ก็หวัดดีเหมือนกัน อ่าฮะ จำกันได้ไหมล่ะฮ่าฮ่า
จำไม่มีวันลืมเลย
มาพวกเรามาแล้ว พวกเราจะมาถล่มพวกพันธมิตรให้แหลกเลย อย่า
แก๊งตัวตลกนี่มัน อีกแล้วสินะ ไปสู้กับมันเลยดีกว่า
ชึบอันหนึ่งเรียบร้อยควงแบบเท่ๆ Skibidi มาแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า เหมือนได้ข่าวว่าพันธมิตรแอบซ่อนตัวอยู่ในนี้นะเพื่อน
รีบแอบไปดูดีกว่า แย่แล้ว
เหมือนจะพบตัวแล้วสินะ
ห้ามให้มันเห็นห้ามให้มันเห็น ว่าหนทันโชคดีไปเรา
เอาไหนอ่ะ ไปไหนแล้ว ลองเช็คอีก ครั้งละกัน
จอแค่นี้ก็ไม่เห็นโง่จริงๆเอาแล้วเนาะ
โอ้ยคิดว่าฉันกลัวตัวตลกเหรอ
ใช่ไงแกกลัวตัวตลก
ไอ้ ใครบอกแกนี่ไง
นี่เนี่ยแค่นี้ก็สู้พวกเราไม่ได้
ไอ้อย่าลุมอยู่วะ
พวกเราไม่ได้ลุมแต่พวกเราคือพลังหมาหมู่นี่อ่ะ
หมาหมูหน้าแกเหมือนหมามากกว่า นี่เนี่ย ไอ้
มาเจอฉันซะ
ไม่ก็ สองคนมันต้องได้นะเว้ย
สองลุมหนึ่งไม่เรียกว่าลุมเว้ย แกทำอะไรเพื่อนฉัน
โมยไม่มันซะ
โอ้โหเกือบแล้ว
ไม่มีแล้วอะไรอีกเนี่ย
แค่นี้ก็หลบไม่โดนกระจอกจริงๆเลยนะแกนะฮ่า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 
ยังขำอีกไหม
ฮ่ากระจอกจริงๆเลย
ยังขำอีกไหม ฮะยังขำอีกไหมขำอีกไหมไม่ยอมขำอ่ะฮะ ขำนี่ไม่ยอมขำอ่ะ
แค่นี้ แค่ตลกก็ มีดีกว่า มาไวกันจริงๆเลยนะไททันสปีกเกอร์แมน
เยี่ยมไปเลย อ่ะ ดีนะมีชุดเกราะ อะไรน่ะ
จำได้หรือเปล่าพวกไททัน ศัตรูของแก
จำได้ไม่มีวันลืม
จำได้อยู่แล้ว
พวกน่าเกลียดเข้ามาเลย
แกโดนจับมาแล้ว โอ้ย โอ้ย หน่อยเนี่ยแก
เจ็บเหมือนกันนะเว้ยเอานี่ไปซะ
กระจอกมาก
หน้าไม่ไปซะ
นี่
โอ้ย มึนหัว
ไททันสปีกเกอร์แมน ดูทรงพวกเราน่าจะไม่รอด
พวกแกจนมุมแล้ว
นายจัดการปูวิทย์ฉันจัดการตัวตลกนั่นเอง
โอเค มาเลยมาเลย
ไปลุยกันเลย
ไม่คิดเลยนะว่าแกจะเข้ามาตบๆนะ
เปิดก่อนได้เปรียบน้อยนี่เนี่ย
ทำกุญแจมันบาปนะเว้ย
ใครจะไปสนเล่านี่แน่
นี่แก
ไปตายซะ
หลบแบบดิจิตอล
หน่อยแกอย่าคิดว่าหลบได้นะอ๋อ
นี่แน่ เอานี่ไป เอ้ย
นี่ไว้เป็นไรไหมเพื่อน
เป็นไงบ้างไททันสปีกเกอร์แมน
ฮีอ่ะ
เข้ามาเลยปูวิท ไอ้
อ่ะ
หน่อยแก เอาไปซะ
อ่ะ
ไททันสปีกเกอร์แมนเดี๋ยวฉันจัดการให้อ๋อ
อย่าพูดเวลาสู้สิมันสิอ่ะ
หน้าดำไปซะ
เสียงอะไรนะ
แหม แกก็ว่าหัวฉันขาดแล้วจะไม่มีหัวแล้วเหรอ ฮ่าฮ่า
หลบได้ เอาหลบได้
นี่นะ
เอาต่อยไปหนึ่งทีอันนี้ก็หลบได้เออ ขอบคุณนะไททันสปีกเกอร์แมน
โอ้ย
ตายซะเฮ้ย
นี่นะนี่นะ
อ๋อ อ๋อทำคนแก่มันอันนั้นนะรู้ไหม
โอเคขอบคุณ
ขอขึ้น
ไอ้ไง
ทีนี้ไอตัวตลกอ่ะหูฉัน
นี่
โอ้ฉันมีเซอร์ไพรส์สำหรับแกด้วย
แค่นี้เนี่ยนะอ่ะ โอ้ย เล่นกล้อง ถอดออกก่อน
คนอะไรหลอกง่ายมากเลย เอาทีวีไปซะ
เออไฟนี่มันวะ โอ้ยนี่แก โอ้นี่แก
ฮ่าฮ่าฮ่า
คิดแล้วว่าฉันจะ
เฮ้ย ไปนะ
ตายแบบโง่ๆแบบนี้นะ เป็นไงล่ะ เอานี่ไปกินซะ แค่นี้ก็จบเรื่อง
อันนี้ไปซะนี่แน่
เฮ้ย
นี่แน่
เสียปืนอีกแล้วล่ะ
เย่แล้วไททันสปีกเกอร์แมน ไททันสปีกเกอร์แมนหลีกไป
โอเค bye bye แก
หนึ่งครับก็แก่สองครับก็แก่เบื่อจริงๆ
Superhero Landing ควันเยอะจริงๆเลยแถวนี้ ยังไม่ตายอีกเหรอไอ้แก่
นี่ขนาดฉันแค่ตายแกยังด่าฉันอีกแกอีกเหรอ ถ้างั้นก็ขอลาล่ะ
กลับมานี่นะ โถ่ย
หนีไปทันอีกแล้ว แผนนี้มันด้านบนนี่สปีกเกอร์แมนด้านบน
ไหนนะ
พวกแกทั้งหมด จะต้องตาย ไปตายซะ
ไททันสปีกเกอร์แมนเอาตามนั้นเลย โอเคนะ
โอเค เริ่มกันเลย
มา ขอให้ใช้ได้เถอะ ลงมาแล้ว บาเลียครับสุดยอด เสียงดังมากเลยหมดแล้วสินะ
น่าจะหมดแล้วนะ
เออเสียงอะไรล่ะ Skibidi เหรอ โอ้ สวัสดีทุกคน ฉันเอง